ฟิลลิป เจ้าของวลีดัง ยัยธารใส ไอจะขยี้ยูให้แหลก เผยเคล็ดลับ ฝึกท่องบทด้วยตัวโน้ต หลังจากที่เข้าวงการจากการเป็นผู้ชนะเวทีประกวด The Face Men Thailand ก็ได้แสดงภาพยนตร์ชื่อดังอย่างขุนแผนฟ้าฟื้น หรือเข้าชกมวยรายการดังอย่าง 10 Fight 10 ก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก จนกระทั่งละครอย่างธิดาซาตานออนแอร์ออกไป คนก็พูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างฟิลิป ณัฐพล ทินโรจน์ เจ้าของวลีเด็ด
ยัยธารใส พรุ่งนี้ไอจะขยี้ยูให้แหลก คอยดู
ซึ่งหลายคนก็เอาไป cover จนโด่งดัง ล่าสุด ฟิลิปเผยว่าได้เห็น feedback แล้วครับ มีคนเอาวลีนั้นไป cover และพูดตามกันเยอะมาก ต้องขอขอบคุณที่เอาคำพูดที่เราออกเสียงเพี้ยนในตอนนั้น มาทำเป็นเรื่องราวที่ออกมาดูสนุก น่ารัก และยังให้ความสนใจกันเยอะขนาดนี้ ขอบคุณทุกคำติชม ผมก็จะนำเอาไปพัฒนาให้ดีขึ้น ผมถ่ายละครเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกเลย เป็นธรรมดาที่จะมีความกดดันในการทำงาน เพราะผมพูดไทยไม่ค่อยชัด แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ อย่างคำว่าธารใส ผมก็ไม่รู้ต้องออกเสียงยังไง มันทำไม่ถูก ทุกคนในกองก็มาช่วยกัน จากนั้นมีเพื่อนนักแสดงคนหนึ่งแนะนำบอกทริคว่าให้ลองท่องเป็นบทดนตรีสิ ร้องออกมาให้เป็นเพลงเลย ถามว่าเราทำไหม ทำครับ ใส่เป็นโน้ตเข้าไปเลย ซึ่งมันก็ช่วยเราได้เยอะมาก มันทำให้เราจำบทได้ง่ายขึ้น